มาได้ไงวะสามตัว ตกยังไงเนี่ย ตกยังไง ตกมายังไงเนี่ย โอ้โห จัดไปครับ เบาๆ เบาๆ โอ้ย ปลดเลยเงี้ย ปลดเลย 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 กินยังไงเนี่ย กินมาทีสามตัวเนี่ย โอ้โห ปลดก่อนครับ โอ้โห สามตัวเรียง ข้างล่างตัวใหญ่นะ ได้นะ เข้าหลุมพอดีเนาะ ตัวนึง เข้าหลุมพอดีเลยอ่ะ เนี่ยเอาเบ็ดมัดใหม่ไหม เผื่อฟลุก
ไม่เป็นไรครับ
ไม่งั้นถ้าเบ็ดสามตาผมว่าก็ต้องโดนอ่ะนะ
ตอกเสร็จนะ แต่งตัวพร้อมนะ
มาถึงที่กันแล้วครับ เอาเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เฮียปลากินนะ ไม่ใช่ปลาปล่อยนะ <laughs> แสดงครับ ครับ ตอนนี้สายเราก็ปล่อยนะครับ ตกปลาลอยสายนะครับ ข้างหลังก็ลอยแล้วครับนะ ใครได้เหยื่อก็ลงก่อนครับ ลงก่อนได้เปรียบครับ สี่เส้นนะครับ แล้วก็ตกปลาเล็กไปเรื่อยๆ นะครับ ตึ๊บ แอคชั่นเนาะ ปลารับแขก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องขังเหยื่อเราครับ เป็นปลาขังเหยื่อ ห้องขังเหยื่อเรา สายแดงครับ สายแดง
เหยื่อออก
มาได้ไงวะสามตัว ตกยังไงเนี่ย ตกยังไง ตกมายังไงเนี่ย โอ้โห จัดไปครับ เบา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 ๆโอ้ยปลดเลยเงี้ยปลดเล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 ย กินยังไงเนี่ยกินมาทีสามตัวเนี่ยโอ้โหปลดก่อนครับ โอ้โหสามตัวเรียง ข้างล่างตัวใหญ่นะ ได้นะ เข้าหลุมพอดีเนาะตัวนึงเข้าหลุมพอดีเลยอ่ะเนี่ยเอาเบ็ดมัดใหม่ไหมเผื่อฟุก
ไม่เป็นไรครับ
ไม่งั้นถ้าเบ็ดสามตาผมว่าเขาต้องโดนอ่ะนะ ข้างหลังก็โดน ฮะโอ้ยโดนของผมก็โดนอุ้ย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 ตัวใหญ่เงี้ยตัวใหญ่โอ้ยเหลืองใหญ่ไอเหลืองใหญ่โอ้ป้าโถอุ้ยเอาว่าอุ้ย
ปล่อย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 ้
อุ ยอุ้ยมายังไง
ปล่อยน้ำมันปล่อยปล่อย
เออเพราะเขาว่าไซส์เนี้ยเนื้อมันจะเปรี้ยวไงอุ้ยอย่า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 เปรี้ยวไม่เปรี้ยวต้องลองดูก่อน เอออย่าเพิ่งเชื่อผม ตะหลุดต้ามาทำไงไอตัวเท่าของเฮียเมื่อเช้าป่ะน่ะฮะไซส์เดียวกันป่ะเนาะน่าจะประมาณเนาะแจ๋วแจ๋วแจ๋วครับยามเย็นครับกินแล้วเออโดนเก่าอ่ะเก่าอีกแล้วไม่เหลาเยอะเลย เป็นแสงที่อะไรแบบสุดยอดเลย เนี่ย มาขยันอะไรตอนเย็นเนี่ย ไอ้เนี่ย มาขยันอะไรตอนเย็น <laughs> ไป
เมื่อกี้โหฉวย
โอ้
ปลาใต้ท้องไง มันไล่
ตามเหรอ
งับไข่แดง
มาไล่งับอีกเหรอ โอ้ กินอยู่คนเดียวนั่นแหละปลาโอ้ ตามไล่กิกไล่กินอยู่คนเดียวน่ะ น่าเสียดาย ครับ เป็นอะไรที่แบบมีเสน่ห์มากเลยทะเล ยามเย็นๆ เป็นการตกปลาครับ ทะเลเรียบ เป็นอะไรที่แบบหาดูได้ยากครับ อากาศแบบนี้นะครับ ก็ทะเลแสมสารนะครับ คลื่นลมสงบนะครับ น้ำนิ่งเหมือนน้ำในตุ่มเลยครับ ทะเล นะครับ เวลาดีก็ดีดี ดีจนใจหายครับ เวลาโกรธขึ้นมาแล้วโอ้ย เหมือนยักษ์เหมือนมารเลยอะทะเลอะ ไว้ไปเจอกันในทริปหน้าครับผม เข้าฝั่งกันครับ นี่ครับ ผลงานรวมครับ เกือบเต็มถัง กับข้าวครับ
ไม่ได้ขาดไปชุดนึงนะพี่นะ แม่งคว้า
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม